ไปคอน LAZ1 EP สอง และใน อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาพบกับภาพบรรยากาศในงาน คือโทฟูอ่ะอยากจะถ่ายมาสักหมื่นรูปนะ แต่โทฟูถ่ายมาได้แค่แบบเจ็ดร้อยกว่ารูปแปดร้อยรูปประมาณนี้ คือไม่กล้ายกโทรศัพท์นานๆ เพราะว่ากลัวเขาคิดว่าถ่ายคลิปเราต้องบอกเลยว่าโทฟูเป็นพวกที่แบบดูคอนจบอะไรเงี้ยแล้วจะลืม ลืมแบบจำได้แค่แบบนิดเดียวนิดเดียวที่แปลว่าเล่าไม่ถูก แล้วนี่ก็แบบว่าปกติถ้าเป็นคอนอื่นใช่ไหมถ่ายคลิปมาดูคลิป ดูคลิปเสร็จก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่แบบก็ยังดูคลิปไปเล่าไปได้ แต่ตอนนี้คือแบบมีแต่ภาพนี่แบบถ้าถามว่าเพลงอะไรอะคือตอนเนี้ยจำไม่ได้ แต่ก็คือดูภาพไปแล้วกันนะคะทุกคน นั่นแหละเวลาโทฟูไปคอนใช่ไหมโทฟูก็จะจำมาแต่แบบความรู้สึกอะไรเงี้ย มันก็จะแบบคอนนี้ก็คือสนุกมากชอบมากคือแบบโทฟูตื่นเต้นมากๆ แล้วแบบมันคือการเจอ LAZ1 ตัวเป็นเป็นครั้งแรกอะแก คือแบบ มันดีมาก แล้วอะไร คือ LAZ1 เก่งขนาดนี้ ดีขนาดนี้ สุดยอดขนาดนี้ ก็ต้องต่อสัญญาแล้วป่ะ ใช่ไหม